สรุปผลการดำเนินงาน การประเมินผลสัมฤทธิ์ของงานครั้งที่สอง ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นางสาวอรุณีพลพันธ์ วุฒิการศึกษา ปริญญาตรี สาขาเทคโนโลยีและสื่อสารการศึกษา มหาวิทยาลัยมหาสารคาม พนักงานราชการตำแหน่งครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลสะบัว ขอรายงานผลการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง จำนวนข้อมูลในฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการ ดี เอ็ม ไอ เอส ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสะบัว ตั้งอยู่บ้านสะบัว หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสะบัว อำเภอปทุมรัตต์ จังหวัดร้อยเอ็ด มีพื้นที่รับผิดชอบจำนวน สิบเจ็ด หมู่บ้าน มีบุคลากรผู้รับผิดชอบคือ หนึ่ง นายบรรจบหนองเรือง หัวหน้าศูนย์การเรียนรู้ตำบลสะบัว และ สอง นางสาวอรุณีพลพันธ์ ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลสะบัว ซึ่งบริบทพื้นที่ พิกัดตำแหน่ง เว็บไซต์ ครุภัณฑ์ ข้อมูลพื้นฐานต่างๆ และการให้บริการ ได้บันทึกลงในระบบฐานข้อมูลเพื่อการบริหารจัดการอย่างครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สอง ระดับความสำเร็จของการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ตำบล ระดับความสำเร็จของการดำเนินงานการจัดทำแผนปฏิบัติการศูนย์การเรียนรู้ตำบล ที่สอดคล้องกับแผนปฏิบัติการราชการของหน่วยงาน มีการทำแผนครบถ้วนถูกต้อง โดยมีการวิเคราะห์ข้อมูล บริบท สภาพปัญหา และความจำเป็น ซึ่งสอดคล้องกับนโยบายและจุดเน้น และแนวโน้มการพัฒนาครบถ้วน ตัวชี้วัดที่สาม จำนวนความสำเร็จของการดำเนินงาน การศึกษาขั้นพื้นฐาน ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสะบัว มีจำนวนนักศึกษาที่รับผิดชอบตามเกณฑ์ที่สำนักงานส่งเสริมการเรียนรู้กำหนด มีการวิเคราะห์ศักยภาพของกลุ่มเป้าหมาย และการสำรวจความต้องการของนักศึกษา เพื่อร่วมจัดหาวิธีการเรียนรู้ที่เหมาะสมกับนักศึกษา มีการจัดทำแผนการเรียนรู้รายสัปดาห์ รายภาค บันทึกการเรียนรู้หลังการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ และการจัดทำข้อมูลการลงทะเบียนนักศึกษา มีปฏิทินการปฏิบัติงานที่ชัดเจน นักศึกษาเข้ารับการทดสอบการศึกษาระดับชาติ เอ็น เน็ต คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย นักศึกษามีการใช้สื่อเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอน และบูรณาการการเรียนรู้ผ่านโทรทัศน์เพื่อการศึกษา อี ที วี ตัวชี้วัดที่สี่ ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาขั้นพื้นฐาน นักศึกษาที่ลงทะเบียนตามรหัส สี่ภาคเรียน ที่จบการศึกษาทั้งสามระดับ ทั้งหมดจำนวน เก้า คน คิดเป็นร้อยละ ห้าสิบห้าจุดห้าห้า ตัวชี้วัดที่ ห้า ร้อยละของผู้เข้าสอบปลายภาค ตัวชี้วัดที่ หก ร้อยละของผู้เรียนที่มีผลสัมฤทธิ์ในวิชาบังคับ ตัวชี้วัดที่ เจ็ด จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่องเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ผู้เข้าร่วมกิจกรรมการศึกษาต่อเนื่อง ประกอบด้วย การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพ การศึกษาเพื่อพัฒนาทักษะชีวิต การศึกษาเพื่อพัฒนาสังคมและชุมชน และการจัดกระบวนการเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีผลการดำเนินงานบรรลุตามเป้าหมายคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย และระดับความพึงพอใจของผู้เรียนคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ แปด ร้อยละของผู้จบหลักสูตรการศึกษาต่อเนื่องที่นำความรู้ไปใช้เมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ผู้เรียนการศึกษาต่อเนื่องมีการนำความรู้ไปใช้เพื่อลดรายจ่าย เพิ่มรายได้ ต่อยอดอาชีพเดิม และเพิ่มมูลค่า คิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ เก้า จำนวนผู้รับบริการการศึกษาตามอัธยาศัย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสระบัว จัดการศึกษาตามอัธยาศัย บริการกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน บ้านหนังสือชุมชน ห้องสมุดเคลื่อนที่ชาวตลาด กิจกรรมนั่งที่ไหนอ่านที่นั่น ผลการดำเนินงานคิดเป็นร้อยละ หนึ่งร้อย ตัวชี้วัดที่ สิบ จำนวนกิจกรรมที่จัดในแหล่งเรียนรู้บ้านหนังสือชุมชนเมื่อเทียบกับกลุ่มเป้าหมาย ศูนย์การเรียนรู้ตำบลสระบัว จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่าน ซึ่งเป็นแหล่งเรียนรู้ประจำตำบล มีบ้านหนังสือชุมชนจำนวนสองแห่ง มีการจัดทำทำเนียบแหล่งเรียนรู้และภูมิปัญญาประจำตำบล เพื่อเป็นข้อมูล และมีการบันทึกเป็นข้อมูลสารสนเทศ เพื่อบริการให้ผู้เรียนและประชาชนทั่วไป ตัวชี้วัดที่ สิบเอ็ด ระดับความสำเร็จของการมีส่วนร่วม ร่วมกับภาคีเครือข่ายในชุมชน ครูศูนย์การเรียนรู้ตำบลสระบัว ได้รับแต่งตั้งเป็นคณะกรรมการสภาวัฒนธรรมประจำตำบล เป็นคณะกรรมการในศูนย์ส่งเสริมประชาธิปไตยประจำตำบล เป็นคณะกรรมการพัฒนาแผนร่วมกับองค์การบริหารส่วนตำบล การเข้าร่วมประชุมสัญจรกำนันผู้ใหญ่บ้าน เพื่อประชาสัมพันธ์งานของศูนย์การเรียนรู้ และกิจกรรมในพื้นที่อย่างต่อเนื่อง ตัวชี้วัดที่ สิบสอง จำนวนงานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย งานตามนโยบายเร่งด่วน หรืองานอื่นๆที่ได้รับมอบหมาย และโครงการได้แก่ โครงการฝึกอบรมหลักสูตรการดูแลผู้สูงอายุครูแกนนำ และเป็นผู้รับผิดชอบโครงการจัดและส่งเสริมการศึกษาตลอดชีวิต เพื่อคงสมรรถนะทางกาย จิต และสมองของผู้สูงอายุ เป็นผู้ประสานงานการสำรวจคลังปัญญาผู้สูงอายุ เป็นวิทยากรแกนนำครูขอ เพื่อขยายผลสู่ครูคอ และประชาชนในพื้นที่ โครงการศูนย์ดิจิทัลชุมชน หลักสูตรการค้าออนไลน์ กลยุทธ์การตลาดเชื่อมโยงจากออนไลน์และออฟไลน์ เป็นผู้ดูแลเว็บไซต์ศูนย์การเรียนรู้ และเป็นผู้จัดทำเว็บไซต์การศึกษา เพื่อรวบรวมข้อมูลสารสนเทศ ของศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้อำเภอปทุมรัตต์ ตัวชี้วัดที่ สิบสาม ระดับความสำเร็จในการจัดทำผลการปฏิบัติงานที่ดี Best Practice Good Teacher การจัดการห้องเรียนออนไลน์ โดยการนำเอาเทคโนโลยี เพื่อการสอนในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มาประยุกต์ใช้ในการจัดการเรียนการสอน ทำให้ครูและผู้เรียนสามารถติดต่อสื่อสารกันได้หลายช่องทาง เพื่อเพิ่มผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนให้กับผู้เรียน ตัวชี้วัดที่ สิบสี่ งานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย ได้รับคำสั่งมอบหมายให้เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่พัสดุ และเป็นต้นเรื่องการจัดทำสารคดีสั้น สูงวัยใจสมาร์ท จากการปฏิบัติงานที่ผ่านมา ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณผู้บริหารสถานศึกษา บุคลากรทุกท่าน ที่สนับสนุนและร่วมมือกันทำงานอย่างเต็มศักยภาพ และจะพัฒนาศักยภาพ ปรับปรุง และเพิ่มพูนทักษะ ความรู้ในการทำงานให้ดียิ่งขึ้นไป